ชมทุกวัย
เกิดมาเป็นคนทั้งที จงสร้างความดีฝากไว้ เป็นอนุสรณ์สืบทอดกันไป เกียรติศักดิ์จะมอบไว้แด่ตน บัลลังก์บัลลังก์
ผมก็ไม่รู้จะบอกว่าไงนอกจากว่า ขอให้เขาทำให้ ช่วยคนให้เต็มที่เท่านั้น นะเพราะฉะนั้นคำว่าช่วยคนเต็มที่นี่ก็ ความหมายมันหมดเลย คือตอนนี้รัฐบาลกำลังเริ่มรู้สึกตัวแล้ว ว่าการที่จะให้คนไข้เยอะๆมาหาหมอเนี่ย เป็นไงเจ็บคอเขียนเสร็จละไม่ทันตรวจเลย ซึ่งมันไม่ถูกต้อง ตอนนี้ก็เขาก็ฟังดูในทีวีนะเขาบอกคนไข้เนี่ยหมอเนี่ยจะต้องหาเวลากับคนไข้อธิบายคนไข้เยอะเขาให้เข้าใจ เราก็ดีใจเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะทำได้หรือเปล่าเพราะคนไข้เยอะ
จะดีสักแค่ไหนหากชีวิตนี้มีหมออยู่ข้างกาย ให้เรามีที่ปรึกษาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ มีที่ปรึกษายามที่มีปัญหาเรื่องยา และมีที่รักษาโรคได้ในราคาที่จ่ายได้ ค่ายา 5-70 บาท คงจะดีไม่น้อยใช่ไหม หากหายเจ็บไข้แบบไม่ต้องใช้เงินมาก แล้วจะมีที่ไหนกัน
เพื่อสังคมไทย
สนับสนุนโดยน้ำยาล้างจานไลปอนเอฟ ใหม่ตะวันรสต้มยำกุ้งแม่น้ำอยุธยา
สวัสดีครับ รายการบัลลังก์คนดีคือรายการที่เราเชิดชูคนดีขึ้นสู่บัลลังก์ ทุกๆสัปดาห์นะครับในรายการบัลลังก์คนดีนะครับจะมีเรื่องราวชีวิตของคนดีๆอีกมากมาย รอให้ท่านผู้ชมได้สัมผัสกันอยู่ เช่นเรื่องราววันนี้นะครับ เราจะไปพบกับเรื่องราวกันต่อของคุณหมอคนดีกับคนดีคนนี้ครับ
ศาสตราจารย์นายแพทย์สภา ลิมพาณิชย์การ ผู้ได้รับรางวัลแทนคุณแผ่นดิน คนดีที่เสียสละกับชีวิตที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมา 77 ปี ย้อนไปเมื่อ 45 ปีของชีวิตของคนดีที่มีแบบอย่างในชีวิตที่น่ายกย่อง กับการก่อตั้งสำนักงานแพทย์เพื่อรักษาคนไข้ใหญ่น้อย แม้ว่าวันนี้ลุงหมอสภาทำงานมานาน ร่างกายกำลังลดน้อยถอยแรงตามวันเวลาแต่ยังคงมีพลังแรงกายแรงใจจากคนไข้ที่หายเพราะมารักษาที่นี่วันนี้สำนักงานแพทย์ยังคงเปิดให้คนไข้มาปรึกษาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ เก้าอี้หน้าห้องตรวจยังคงต้อนรับผู้มาเฝ้ารอการรักษาในทุกวันยกเว้นวันเสาร์ ชีวิตที่น่ายกย่องชื่นชม ผู้ซึ่งได้รับฉายาว่าหมอห้าบาท
อ้าว ไงเพิ่งกลับมาเหรอ
เจอนายพอดีมีเรื่องอยากจะคุยด้วย
เรื่องอะไรล่ะ
ฉันว่านะฉันจะเปิดคลินิกรักษาคนไข้หลังเลิกงาน นายสนใจไหมล่ะ
เฮ้ย ก็ดีดีสนใจสิว่าแต่ว่า นายมีสถานที่แล้วเหรอ
มีแล้วไปดูไหมล่ะ
ได้
ไป
เป็นไงพอไหวไหม
ไหวดิ
เอาจะกลับไปหน่อยไม่ค่อยหรูหราอะไรนะ
สถานที่ไม่สำคัญหรอกแต่ขอให้รักษาคนไข้ได้เนี่ยก็พอแล้ว แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เราจะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมาก และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ จะได้ไม่ต้องเก็บเงินคนไข้แพงๆด้วย
งั้นเข้าไปดูข้างในกันไป
เป็นไงบ้างดีขึ้นไหม
ยังปวดหัวเหมือนเดิม กินยาไว้ต้องหลายชุด แต่ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงไม่หาย
ฉันว่าเธอไปหาหมอดีกว่านะ
ไม่เอาหรอก ค่าหมอค่ายาแพงจะตายเงินยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ด้วย
เออ มีคลินิกเปิดใหม่อยู่หน้าซอยระนอง1ใกล้แค่นี้เอง ฉันว่าเขารักษาดีนะ และที่สำคัญราคาไม่แพงด้วย
เป็นไปได้ยังไง คลินิกส่วนมากอะแพงยิ่งกว่าโรงพยาบาลด้วยซ้ำ
เอานะ ลองไปดูก่อน เดี๋ยวเป็นอะไรมามากกว่านี้เดี๋ยวจะยุ่งนะ
บัลลังก์บัลลังก์คนดี